เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมฝากรายการลังกาบอยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Alpha นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันในตัวละครใหม่นะครับผมที่ทำการอัปเดตมานะครับวันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า UE Godzilla นั่นเองนะครับผมก็คือทางด้านของตัวนี้เลยนะครับผม UE Godzilla ซึ่งเดี๋ยวข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผมจะเป็นอยู่ในโหมด Legendary นะครับผมแล้วก็จะมีราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ยูเซลนั่นเองนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคครับทุกคนมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือเจ้า UE Godzilla นั่นเองนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนนะครับผมก็ตัวโมเดลทำมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผมก็ลักษณะมีประมาณนี้เลยนะครับผมอารมณ์คล้ายคลึงกับ Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับผม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับผมก็คือคล้ายๆกับ Godzilla Legendary นั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนหัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Godzilla สิบสี่ มั้งแล้วก็มีลูกผสมของทาง Godzilla Heisei ไปด้วยนะครับผมแล้วก็นี่คือผิวหนังนะครับผมจะมีความขรุขระแบบนี้ทั้งตัวเลยนะครับผมมีนิ้วอย่างนี้กี่นิ้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วนะครับแล้วก็นิ้วเท้าสี่นิ้วแบบนี้นะครับผมก็จุดสังเกตของตัวนี้ก็คือจะมีผิวหนังที่ขรุขระแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าตาที่แบบโคตรดุดันเลยนะครับดูดิ แล้วก็ดูเป็นดวงตาอย่างนี้นะครับดวงตาสีส้มนะครับแล้วก็มีฟันมีปากอะไรคมอย่างนี้นะครับคือเท่มากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ในส่วนของครีบหลังนะครับผมจะมีความเป็นของ Godzilla Legendary อยู่นะครับผมของ God สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นตรงกลางเนี่ยจะเป็นของ God Heisei นะครับผมสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับนี่ตัวโมเดลก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับก็เอาตรงๆนะคือสวยมากๆนะครับผมทำมาได้ดีนะครับผมตามผู้พัฒนาเออทุกผู้พัฒนานะครับผมแล้วนี่อะไรเนี่ยมีอะไรวงกลมนี่คืออะไรอะโมเดลไม่โหลดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อ๋อไม่ใช่ดิมันเป็นตุ่มๆเป็นครีบหลังแบบนี้นะครับผมนี่คือดูโมเดลโคตรสวยทุกคนดูดินี่ครีบหลังแบบนี้นะครับผมมีความเป็นลูกผสมระหว่าง Legendary กับทางด้านของ Godzilla Heisei นะครับหรือของทางโตโฮนั่นเองนี่ดู สัดส่วนของหัวคือสวยมากๆนะครับตัวโมเดลนี่เป็นไงล่ะอืมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่คือหน้าตาของมันนะครับผมโอ้ยหน้าโคตรดุดันนะครับผมดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor เฮ้ยไม่ใช่นะครับผมนี่โอ้โหหน้าโคตรดุดันนะครับผมดุดันมากๆนะครับแล้วก็นี่คือแอนิเมชันตอนมันอยู่นิ่งๆนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันมีท่าอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งท่าของมันนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าท่าตามนี้เลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ท่าหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมท่าที่หนึ่งนะโป๊ะ อ่าจะเป็นการอย่างนี้ ปุ๊บกัดไปข้างหน้าพร้อมกับก้มตัวลงแบบนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าที่สองปุ๊บ อ่าจะเป็นการฟาดหางนะครับผมไปทางขวาแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหโมเดลเอ่อแอนิเมชันดู smooth มากๆเลยนะครับผมฟาดหางปุ๊บนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่าที่สามนะครับเป็นท่าอะไรเอ่ย ตุ้มโอ้โหท่าที่สามเป็นท่ากระทืบลงพื้นนะครับผมสร้าง damage ได้โดยรอบนั่นเอง ตุ้มแล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ท่าที่สี่ คือท่า Atomic Breath นั่นเองนี่ค่อยๆชาร์จมาจากข้างหลังปุ๊บแล้วก็ปุ๊บโอ้โห ยิง Atomic Breath แบบนี้นะครับผมเป็นสีออกฟ้าๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะอ่าโอเคต่อไปนะครับท่าที่ห้านะครับท่านี้คือท่าอะไรเอ่ยดูสิ โป๊ะ อ๋อ โอ้ เป็นการน่าจะเหมือนการชาร์จพลังหรืออะไรสักอย่างนะครับผมดูดิแล้วครีบหลังก็จะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นการ buff damage ได้มั้งผมว่านะลองดูสิ ปุ๊บโอ้โห ปุ๊บโอ้โห damage ก็แรงอยู่นะเนี่ยห้าหกร้อยอยู่นะเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นการ buff damage มั้งหรือว่าเป็นการเอ่อโชว์ครีบหลังแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะโอ้โหแต่ว่าเฮ้ยตอนนี้ดูชาร์จชาร์จเพิ่มขึ้นมาด้วยอ่ะหรือว่ายังไง อ๋อน่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน่าจะเป็นการเพิ่มพลังนะผมว่านะอ่าแล้วก็ค่อยๆหายไปแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะโอเคต่อไปนะครับดูที่ท่าคำรามกันก่อนดีกว่านะครับผมนะโอเคท่าคำรามคำแรกเอ่อท่าแรกนะครับผมจะมีประมาณนี้เลยปุ๊บ นี่ โอ้โหโคตรเท่โคตรแบบคือขนลุกเลยอะเสียงแบบเสียงเท่มากนะครับผมนะโอเคต่อไปท่าทีครับผม อุ้ย อ๋อเป็นการคำรามขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับผมโอ้โหสุดจัดอะขอเข้าตาข้าอีกที โอ้โห เท่มากนะครับผมอารมณ์เหมือนก็สิบสี่อยู่นะแต่ว่าคือตัวโมเดลนี้มันทำมาได้แบบค่อนข้างที่จะดุดันมากๆเลยนะครับผมนะโอ้ผมชอบนะเนี่ยตัวเนี้ย คือมันการออกแบบการอะไรก็ทำมาได้ดีนะครับผมแล้วก็รายได้ของ Effect Animation ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมใครอยากเล่นก็ลองเข้ามาใน map นี้ดูได้นะครับผมใน kaiju alpha นั่นเองนะครับผมลองมาฟาร์มลองมาเล่นกันดูก่อนนะก่อนที่ตัวเกมมันจะเปิดจริงๆนะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า Godzilla ยู อี UE Godzilla ตัวนี้นะครับผมถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วใครเล่นตัวนี้ก็สามารถเล่นใน map kaiju alpha ได้เลยนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับผมอำลาไปกับการคำรามเท่ๆหนึ่งทีโป๊ะ โอ้ยโคตรเท่ครับผมเท่มาก